บทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุขปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตาาปตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกาหนตุสเปปิปานิโนเอ,เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตงังปุญญาสัมพตงังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติจิธิยาทานังททันตุสัททายักสีลงังและขันตุสัพทาภาวนาพิระตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สเพพุทธาพระปตาปจิกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบรมิสัโสสเพพุทธาพรปตาปจิกนันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบรมิสัโสสเพพุทธาพรปตาปจิกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรมิสสโสสเพพุทธาพระปตาปจิกนันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบรมิสัโสสเพพุทธาพระปตาปจิกนันจะยังพระงอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรมิสัโสสพพพเุทธาระปตะะปัจจกนโส รักขังบริม <c oughs> ิสัะโสสเปรพุทธาพระปัตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตนันจเตชนะรักขังบริมิสัะโสสเปรพุทธาพระปัตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตนันจเตชนะรักขังปริมิสัะโสสเปรพุทธาพระปัตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตนันจเตชนะรักขังปริมิสัะโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานนุภาพแห่งความเบียนและนิสงแห่งการบูชาพระรตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยานมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิต,ตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ